สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาธุระที่จังหวัดสระบุรี มาถึงจังหวัดนี้ ผมต้องนึกถึงข้าวมันไก่รสนิยมทุกครั้ง ระหว่างนั่งกินไปเนี่ยนะครับ ก็เป็นเหลือบไปมองเห็นตรงข้างฝา แต่ก่อนไม่มีนะอันนี้เพิ่งเพิ่งจะมีนะครับ สมาพันธ์ข้าวมันไก่แห่งประเทศไทย ผมก็เลยงงนะเอ๊ะทำไมข้าวมันไก่ต้องตั้งมาเป็นสมาพันธ์ด้วย ก็เลยถามน้องนะฮะอันนี้เขาเป็นเป็นรุ่นลูกแล้วนะครับ ที่มาบริหารข้าวมันไก่นะฮะรสนิยม เขาอธิบายให้ฟังนะไปฟังดูครับ
สมาพันธ์ข้าวมันไก่เนี่ยจัดโดยของ เค เอฟ ซี ครับเฮียหลักๆเลยเนี่ยเขาต้องการที่จะโปรโมทข้าวมันไก่ในประเทศไทยเพื่อดันให้เป็นอาหารประจำชาติเหมือนส้มตำเหมือนต้มยำกุ้งเหมือนผัดไทยเพราะประเทศไทยเนี่ยมีข้าวมันไก่ที่หลากหลายสไตล์หลายแบบมากหลายร้านมากที่ดีๆเขารวมรวบรวมห้าสิบร้านในประเทศซึ่งเขาโทรมาแจ้งเราว่าเราติดหนึ่งในห้าสิบล้านซึ่งก็ถือว่าโอเคละเอียดสำหรับร้านเล็กๆในสระบุรีนะฮะแต่ทีนี้บังเอิญเราได้คัดเลือกเป็นหนึ่งในสิบล้านข้าวมันไก่ที่ทรงอิทธิพลที่สุดของประเทศไทย
เอาเหรอ เออ เออ
มีแค่สิบล้านในประเทศไทยนะครับที่ได้หนึ่งในสิบล้านไปเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกับ เค เอฟ ซี เพื่อตั้งเป็นสมาพันธ์ข้าวมันไก่ขึ้นมา จะมีเก้าล้านตามรูปที่มีลายเซ็นเลยครับ เราเป็นหนึ่งในสิบครับท่าน เพื่อผลักดันข้าวมันไก่ให้เป็นอาหารประจำชาติ แล้วก็โปรโมทร่วมเหมือนจัดตั้งสมาสมาพันธ์รวมกลุ่มกัน เพื่อโปรโมทข้าวมันไก่ให้เป็นอาหารประจำชาติประมาณนั้นเลยครับ
อืม
นั้นที่เขาเซ็น เอ็ม โอ ยู กันเป็นสมาพันธ์ข้าวมันไก่เนี่ยนะฮะประกอบด้วยตัวแทน สิบ ข้าวมันไก่ ผู้ทรงอิทธิพลทั่วประเทศอะไรบ้างเนี่ยมาดูกันครับหนึ่งก็คือเจ๊กเม้งข้าวมันไก่สองโต๊ะพับข้าวมันไก่โต๊ะพับสามหมึกมันไก่นะฮะข้าวมันไก่หมึกมันไก่สี่ข้าวมันไก่ตันโบห้าข้าวมันไก่เบตงจางเจียหยีหกข้าวมันไก่ตอนท่าช้างจันทบุรีเจ็ดรสนิยมข้าวมันไก่สระบุรีที่ผมนั่งกินวันนี้แปดกวงเรสเตอเรนต์เก้าหอมฉุยข้าวมันไก่สิงคโปร์และสิบนิกข้าวมันไก่ตอน เพื่อนๆท่านไหนเนี่ยนะครับ รู้จักข้าวมันไก่ทั้งสิบที่เนี่ยถ้าไปทานแล้วกินแล้วรสชาติอร่อยแค่ไหนยังไง ทักทายมาได้นะครับ
อร่อยค่ะ หมดเกลี้ยงเลย น้ำซุปก็หมด
เออ
เนื้อไก่เขาจะต้มได้นิ่มมากนุ่มมากแล้วก็คือเคยกินไก่ที่มันมีคอลลาเจนไหมเออเนี่ยมันจะมีความรู้สึกแบบนั้นอยู่นิดนึงข้าวร่วนดีไม่มันไม่ได้ทิ้งความมันไว้ความเปรี้ยวพิเศษเลยคือไก่ทอดไก่ทอดเนี่ยจะรู้สึกได้ถึงความที่ว่าเออมันไม่ได้ทอดที่เอาน้ำมันออกมาเยอะมากเกินไปมันไม่มีน้ำมันตกอยู่ทิ้งเหลืออยู่ในไก่ทอดตรงเนี้ยคือที่ความดี เขาบริหารแต่ละอย่างแต่ละอย่างออกมาได้โอเคมาก แต่พอกินไปเรื่อยๆมันจะเกิดความเลี่ยน อืมเขามีน้ำจิ้มให้อะไรให้ แต่ที่เฟี้ยวที่สุดคือซุปมะนาวดอง เออซุปมะนาวดองเนี่ยด้วยรสชาติของมะนาวดองที่มันออกมาอ่อนๆนะ ถ้าหากว่าคุณมาก่อนแปดโมงครึ่งเนี่ยคุณจะได้กิน แต่ว่าเขาทำไว้จำกัดแค่สามสิบที่ต่อวันเท่านั้น ซึ่งไอ้เจ้าซุปมะนาวดองเนี่ยลื่นมาก มันทำให้ทุกอย่างที่พูดออกมาเนี่ย มันกลมกล่อมมากขึ้น ประมาณนี้
วันนี้ผมมาที่แรกก็คือรสนิยมข้าวมันไก่ แล้วจะไปที่อื่นหรือไม่ยังไง เดี๋ยวจะบอกกล่าวเล่าสิบให้กับเพื่อนๆ ได้ รู้ถึงรสชาติของข้าวมันไก่ที่มีความหลากหลายและมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันทั้งสิบข้าวมันไก่ที่เขาเริ่มมาเป็นสมาพันธ์ข้าวมันไก่แห่งประเทศไทยครับ